ครับวันนี้นะครับอยู่กับน้องชายครับนี่ครับบิวพัสกรนะครับ
สวัสดีครับ
นะขี่ไปซ่อมไปนะครับนี่นะครับนะวันนี้บิวจะมาขอยืมกระเป๋าเหลืองนะครับนะพอดีจะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับนะเป็นกระเป๋ากันน้ำนะก็เลยเอานี่แหละนะให้บิวพัสกรนะครับ นี่สิไปใส่กับบิว
ไป
เชียงใหม่บ่งานลุยทุ่งคลาสสิกเนาะ
เชียงใหม่ครับงานลุยทุ่ง ครับผม
นี่ก็เลยมาขอยืมกระเป๋านะครับนี่กระเป๋าเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับถือนะครับถือนะครับ นี่นะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าจะไปบ่เดี๋ยว ฝากสติกเกอร์
ได้ครับ
ฝากสติกเกอร์
ไปแลก
ไปแลกนะครับฝากสติกเกอร์ไปแลกนะครับ แลกหรือปล้นให้ปล้นก็ได้นะครับเอาบิวถือนะครับนี่นะครับใครที่อยู่งาน ลุยทุ่งคลาสสิกนะครับก็ ถ้าอยากได้นะครับก็ติดต่อบิวพัสกรนะครับผมฝากกับบิวพัสกรน้องรักไปด้วยนะครับนะวันนี้มีกระเป๋ากันน้ำเนาะกล่องนะลืมจะใส่กล่องนะ
ครับผม ของลืมอยู่ร้อยเอ็ด
กล่องลืมยูไลเอสวะ
ครับ
นี่ครับดูรถนะครับรถ งานนี่คือสิบออันนั้นเนาะท่อบอขาดแล้วนะวะ
บอครับ
ท่อบอขาดท่อบอรุดแล้วเนาะ
บอเมาครับ
มีไปนะสิไปนะครับพี่ตั้มบ่
มีผมมีตั้มมีอันโอ้ยมีผมมีพี่ตั้มมีป้า
ไปไลน์บอหรือว่าไป
แล้วก็
มาเนี่ย
พี่เกอร์แล้วก็พี่ครับ
เดี๋ยว สำหรับใครที่จะเดินทางไปครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับนะฝากดูแลน้องชายด้วยนะครับนี่ครับบิวพัสกรครับ
ครับผม
เย่